สวัสดีครับ Easy to Start กับผม ToyNTD ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง TFEX step ที่ 2 แล้วว่าในส่วนของสินค้าครับ มันมีสินค้าอะไรบ้าง แต่ว่าอย่างที่เราคุยกันเนาะว่าเราจะเน้นในส่วนของ Set50 Index Future แต่การที่เราจะดูหลาย ๆ ภาพรวมสินค้าครับ มันก็จะทำให้เราเข้าใจในสินค้าที่เราเทรดมากขึ้นเนาะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยผมเทรด TFEX Set50 Index อย่างเดียวเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่ามันผันผวนแล้วล่ะ เพราะเราก็จะเทียบกับหุ้นเนาะ แต่พอผมไปเจอทองคำหรือน้ำมัน หรือแม้แต่ค่าเงิน forex ก็ตามเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วอะสินค้าอาจจะมีเสี่ยงกว่านี้อีกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เราค่อนข้างเข้าใจใน Product มากขึ้น แล้วก็วางกลยุทธ์ให้กับมันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็จะพูดถึงตัว Set50 Index Future ก่อนเลยนะครับ ก็อย่างที่พูดกันเอาไว้ครับว่าตัว Set50 Index Future เนี่ยมันก็คือนำอ้างอิงมาจากตัว Set50 Index ซึ่งเป็นค่าดัชนีของหุ้น 50 ตัวในตลาดหุ้นไทยเนาะ จะเทรดค่าดัชนีเนี่ยมันคงเทรดไม่ได้เนาะเขาก็เลยออกเป็นตัวสินค้าตัวนี้มาเนี่ยแหละ เพื่อให้เรา trading สินค้าตัวนี้มันก็เหมือนหุ้นตัวหนึ่งอะครับ แต่ว่ามันแค่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าอนุพันธ์ เอาเป็นว่ามันคือเราจะเทรดตัวนี้เนี่ยแหละคือ Set 50 Index Future เราไม่ได้เทรดดัชนี แต่เรากำลังเทรดสินค้าตัวนี้ต่างหากนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องรู้อีกก็คือ พอเราเล่นสินค้าฟิวเจอร์ครับ มันคือการเล่นทั้งสองฝั่งเนาะ มันก็เหมือนที่เราจะพูดในเรื่องของ long short นั่นแหละ คือง่ายๆเลยว่าถ้าเราจะซื้อครับ ซื้อหุ้นเนี่ยมันคือ buy เนาะ ขายหุ้นคือ sell อย่างหุ้นเนี่ยเราก็จะซื้อถูกไปขายแพง ซื้อ 5 บาทไปขาย 7 บาท ขาย 8 บาทถึงทำกำไรเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ซื้อ 5 บาท แล้วราคาลงมาเหลือ 3 บาทอะแปลว่าเราจะขาดทุน แต่ถ้าเราไม่ถือเลย 5 บาทลงมา 3 บาทก็คือเฉยๆเนาะ แต่ต่างกันตรงที่ว่า TFEX เนี่ย สมมติเราตีเป็นเลข 5 บาทเหมือนกันนะครับ เราซื้อที่ 5 บาทเนี่ย จะไป 10 บาทเนี่ย มันก็คือเหมือน 5 บาทใช่ปะแต่ TFEX เราจะคิดเป็นจุด อย่าง 5 บาทไป 10 บาทเนี่ย มันก็เหมือนขยับไป 5 จุดแหละ ก็คือ 5 6 7 8 9 10 เพราะฉะนั้นเราจะนับตรงนี้เป็นจุดครับ ทีนี้ 1 จุดมีมูลค่าเท่าไหร่ อยู่ที่เราใส่จำนวนสัญญาเท่าไหร่ 1 วางเงิน 1 สัญญาขยับ 1 จุดเนี่ยคือ 200 บาท เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราซื้อที่ 5 ไปขายที่ 10 เนี่ย แปลว่ามันขยับไป 1 2 3 4 5 ก็คือ 5 จุดเหมือนกันเนาะ จาก 5 ไปถึง 10 จุดละ 200 บาท แปลว่าเราก็จะได้กำไรอยู่จุดละ 200 เป็นทั้งหมดก็คือ 1,000 บาท คือเราจะคิดเป็นจุดนั่นเอง แล้วตอนทำกำไรขาลงล่ะ มันเป็นยังไง การทำกำไรขาลงอะครับ เมื่อกี้เรานับขึ้นเนาะ จาก 5 ไปถึง 10 5 6 7 8 9 10 อันนี้คือ 5 จุด ถามว่าถ้า 5 ลงมา 3 ลงมากี่จุด ก็คือเหมือน 5 4 3 ลงมา 2 จุด ถามว่าเราจะทำกำไรจากการที่ราคามันลงมายังไง เมื่อกี้เราเปิด long คือ 5 6 7 8 9 10 คือเปิด long มองว่ามันขึ้น สมมุติเรามองว่า 5 จะลงมา 3 เรามองลง ทีนี้เราจะเรียกว่าเปิดสถานะ short เวลาเราคลิกซื้อคลิกขายครับ มันจะเขียนเลยว่าเราจะอยู่ฝั่ง long หรืออยู่ฝั่ง short สมมุติเรามองแล้วว่า 5 จะลงมา 3 แปลว่าต้องอยู่ฝั่ง short ถูกไหมครับ พอเราคลิกฝั่ง short เสร็จปุ๊บ ถ้า 5 ลงมา 4 3 เราได้กำไร 2 จุด วางเงิน 1 สัญญาจุดละ 200 แปลว่าเราจะได้กำไรอยู่ 400 เพราะว่า 2 จุดจุดละ 200 นั่นเองนะครับ ถามว่าอ้าวเฮ้ยพูดเมื่อกี้การวางเงินคืออะไร อย่างที่บอกถ้าเราเล่นหุ้นนะครับ ซื้อเท่าไหร่ก็คือเงินเท่านั้น แล้วก็ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ TFEX เนี่ยเราคิดเป็นจุด แต่การที่เราจะเล่น 1 จุด 200 บาทเนี่ย เราจะต้องเอาเงินก้อนหนึ่งเนี่ยไปวางเหมือนเงินมัดจำนั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันจะอยู่ประมาณ 7,500 แต่ผมเอาเข้าใจง่ายๆนะตีเฉลี่ยประมาณ 1 สัญญาเนี่ยวางเงิน 10,000 เพราะว่าค่ามูลค่าสัญญาเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับ แต่โดย average เนี่ยจะอยู่ประมาณ 10,000 บาท เพราะฉะนั้นสมมติในพอร์ตเรามีอยู่ 30,000 10,000 ถ้าเราเล่น 1 สัญญาเนี่ย เราจะถูกตัดเงินออกไปเก็บไว้เนี่ย 10,000 บาท คือมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ถูกตัดออกไปเก็บเนาะ ถ้าเราเล่น 2 สัญญาล่ะ 2 สัญญาแปลว่าจาก 1 จุด 200 เนี่ย มันจะกลายเป็น 1 จุดคือ 400 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเล่น 2 สัญญาเขาก็จะเก็บเงินเราจาก 30,000 เนี่ย เอาไว้ 20,000 นั่นเองนะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าเรามี 30,000 เราเล่น 3 สัญญาเลยได้ไหมจุดละ 600 เล่นได้ แต่ทีนี้มันจะไม่ คืออันนี้จะไม่แนะนำนะครับ แต่ยกตัวอย่างเคสเฉยๆว่าสมมติเรามี 30,000 เก็บเงินออกไปเลย 30,000 ขยับจุดละ 600 ถ้าสมมุติเราได้กำไร 10 จุด เราจะได้ 6,000 เนาะ มันก็จะกลายพอร์ตเรา equity ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 36,000 แต่ทีเนี้ยคำถามมันอยู่ที่ว่า แล้วถ้าเราขาดทุน 6,000 ล่ะ มันจะเอาเงินที่ไหนหัก แปลว่ามันก็ต้องหักจากเงินที่เราเอาไปวาง margin ถูกปะซึ่งทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ดีแล้ว เพราะว่าจริงๆเขาก็ต้อง require แล้วว่าคุณจะเล่น3 contract เนี่ย3สัญญาคุณต้องวางเงิน 30,000 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินมันต่ำกว่าเงินวางมูลค่าสัญญา ทีเนี้ยมันไม่ดีแล้ว มันอาจจะกลายเป็นก็คือเหมือนเราติดลบอะครับ ทางโบรกเกอร์เขาจะติดต่อมาให้เราเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าแนะนำจะเล่น อย่างที่บอกเรามีเงิน 30,000นะครับ เราเล่นแค่1สัญญาก่อน 1 สัญญาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออีก 20,000 ไว้สำหรับการสวิงซึ่งเราเล่นจุดละ 200ครับ 10.2 พัน กว่ามันจะหมด 20,000 เนี่ย มันจะอาจต้องติดลบประมาณ 100 จุด ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะไปพูดคุยกันอีกทีในส่วนของวางแผนการเงินเนาะ แต่ทีเนี้ยอยากจะอธิบายภาพให้เห็นว่าการคิดคำนวณเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวแล้ว มันจะกลายเป็นมูลค่าจุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ Set50 Index Future ที่เราจะเข้ามาเล่น แล้วตอนเล่นล่ะ มันจะเป็นยังไง เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง 5 บาทเป็น 10 บาทเป็นอะไรเนาะ จาก 5 ไป 10 ความเป็นจริงก็คือดัชนีเนี่ยมันอยู่ที่สมมติตอนนี้ 950 จุด เราก็จะประเมินแล้วว่าถ้าช่วงนี้มีข่าวดีเศรษฐกิจดีอะไรหูดีมากเลยเมกาเฮ้ยดัชนีจาก 950 ต้องไป 1,000 แน่ๆ เราก็อยู่ฝั่ง long เพื่อเราจะเล่นเก็งกำไรครับ จาก 950 ไป 1,000 เนี่ยคือ 50 จุด ก็คูณตามมูลค่าต่อจุดที่เราเล่นว่าเราวางไว้กี่สัญญา 1 สัญญา 200 บาท ถ้าเราอยากเล่นจุดละพันก็แปลว่าต้องวาง 5 สัญญานะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างแบบคร่าวๆ กลับกันตอนนี้อยู่ที่ 950 จุด เรามองว่ามันจะมีข่าวร้าย มันจะมีสิ่งไม่ดี หรือคนมองว่าสภาพเศรษฐกิจจะไม่ดี หุ้นจะลงเยอะ จาก 950 ลงมาเหลือ 900 สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็ต้องเปิด short เพราะเรากำลังจะเล่นเก็งกำไรขาลงนั่นเอง 950 ลงมา 900 เราจะได้กำไรอยู่ที่ 50 เพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยเราอาจจะไม่ต้องคิดอย่างเดียวแล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องคาดหวังให้ดัชนีมันเพิ่มขึ้น ถ้ากลับกันถ้าดัชนีมันลดลง เราก็สามารถเล่นเก็งกำไรได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในรูปแบบของสินค้า future นั่นเอง คือสามารถทำกำไรได้ 2 ฝั่งนั่นเองนะครับ Product อื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออย่างเช่น Single Stock เนาะ Single Stock เนี่ยก็คือการเล่น future ในหุ้นรายตัวแล้ว เมื่อกี้มันคือดัชนี แต่อันนี้คือหุ้นรายตัว แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่จะมี Single Stock ให้เล่น และต่อให้ถึงแม้จะมี Single Stock ให้เล่น ในหลาย ๆ ตัวความเสถียรก็ต่ำ เพราะว่าคนเล่นสินค้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มากเมื่อเทียบกับจำนวนมูลค่า หรือว่าจำนวนความผันผวนที่มันจะคล่องตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งทีนี้มันก็จะมีอีกอันหนึงก็คือเขาเรียกว่า block trade ซึ่งทีเนี้ยทางโบรกเกอร์เขาจะเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งอันนี้อาจจะต้องไปลองศึกษากับทางโบรกเกอร์เพิ่มเติม แต่มันจะเป็นประมาณนี้ว่า โอเค single stock ไม่มีความคล่องตัวเนาะจำนวน bid offer มันน้อย ทีนี้มันมี block trade คือโบรกเกอร์จะไปเป็นคู่สัญญาที่เขาจะไปหาหุ้นมาให้เรา long หรือ short นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนมีความเสถียรแต่เราอาจจะต้องคอยคุยกับโบรกเกอร์หรือ marketing นั่นแหละว่าเออเราอยาก short หุ้นตัวนี้ เราอยาก long หุ้นตัวนี้ในรูปแบบของ block trade นะก็อาจจะลองไปพูดคุยกันได้ครับ ซึ่งอันถัดไปเนี่ยคือ gold future gold future คืออะไรง่ายๆนะครับก็คือเล่นทองคำนั่นแหละ เล่นคล้ายๆตัวดัชนีเลย แต่เราแค่เปลี่ยนจากเลขดัชนีมาเป็นทองคำนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าผันผวนกว่าไหม อันนี้ต้องตอบว่าสำหรับผมมองว่าค่อนข้างผันผวนกว่า เพราะว่าเวลาทองคำเขาวิ่งทีนึงเนี่ยมากกว่า <laughs> คือ 20 จุด 30 จุดเป็นธรรมดาเลย เพราะฉะนั้นการเห็น 50 จุดเป็นเรื่องง่าย แต่อย่างดัชนีครับ การที่ดัชนีจะบวกลบ 50 จุดเนี่ย ค่อนข้างยากกว่าทองคำแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อย่างที่บอก 50 จุดจริงๆ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ทองคำเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ หรือถ้ามันมีเทรนด์อะไรเข้ามาเนี่ย การวิ่ง 100 จุดของทองคำก็ยิ่งเป็นไปได้สูงนั่นเองนะครับ ถัดไปเนี่ยก็คือตัวของ forex นั่นเองนะครับ forex เนี่ยต้องบอกว่าในไทยเนี่ยอาจจะยังไม่มีทุกค่าเงินที่นำมาเทรด แล้วก็ยังไม่มีทุกโบรกเกอร์ แต่ถามว่ามีไหมตอนนี้เริ่มมีแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก UJ เนาะ USD Japan หรือว่าต้องดูที่ว่าโบรกเกอร์ไหนเขามีไงบ้าง ซึ่งถ้าเราเทียบกับการเทรดพอร์ตของเมืองนอกเนี่ยก็ค่อนข้าง อาจจะเลือกได้หลายค่าเงินมากกว่า แต่อันนี้มันก็ต้องดูประเมินแล้วว่า เอ้ยเราอาจจะไม่ได้เล่นทุกค่าเงินไหมอาจจะสนใจแค่ตัว USD ทองคำหรือเปล่าก็อันเนี้ยอาจจะเล่นพอร์ตไทยก็ได้นั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูไงว่าเราสนใจในสินค้าไหนมีโบรกเกอร์ไหนมีบริการบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไปพูดถึงเพิ่มเติมในส่วนของโบรกเกอร์ก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของสินค้าก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อสินค้าที่เราจะเทรดอ่ะมันเป็นดัชนีนะ การเคลื่อนไหวมันอาจจะไม่ได้ผันผวนมากขนาดนั้น แต่ถ้าการบวกลบ5จุด10 จุดเนี่ยมันคงเป็นเรื่องธรรมดาในแต่ละวัน แต่ก็อาจจะไม่บ่อย <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไว้คุยกันใน step ถัดๆไปนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร มีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันใน step ถัดไปครับ สวัสดีครับ